สวัสดีครับเพื่อนๆครับก่อนจะไปเริ่ม part สองนะครับเพื่อนๆอย่าลืมดู part หนึ่งก่อนนะครับ part แรก สาม หุ้นนั้นว่าหนักแล้วนะครับเดี๋ยวมาเจอ top three ครับสามหุ้นในคลิปนี้ครับได้รับความกังวลมากมายเลยนะครับจากเพื่อนๆนักลงทุนนะฮะเรามาดูว่าหุ้นที่มีพื้นฐานดีสามารถที่จะฟื้นมาได้จริงหรือเปล่านะครับมาเริ่มกันที่อันดับ สาม เลยดีกว่านะฮะ NextEra Energy นะครับตัวย่อว่า N E นั่นเองนะฮะนี่คือหุ้นอันดับหนึ่งในกลุ่มสาธารณูปโภคนะครับผลิตส่งจำหน่ายขายพลังงานไฟฟ้าโดยใช้แหล่งพลังงานที่หลากหลายนะครับมีทั้งพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์นิวเคลียร์ถ่านหินก๊าซธรรมชาติเพียบเลยนะฮะเน้นไปที่พลังงานสะอาดนะครับซึ่งก็เป็นเทรนด์ของอนาคตแหละครับแต่มันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับจาก sideway มาดีๆฮะหุ้นค่อยๆร่วงลงมาเลยนะครับอันนี้ยังพอทำใจได้นะและตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะโอ้โหเทหนักเลยนะเริ่มจากวิกฤตขาลงก่อนเลยนะครับวิกฤตดอกเบี้ยนั้นมีผลกับหุ้นอันดับหนึ่งสาธารณูปโภคอย่างนี้มากๆนะครับเนื่องจากว่านี้นะครับทำสเกลขนาดใหญ่มากนะฮะและต้องมีการทำสัญญาการวางโครงการและการเช่าพื้นที่นะครับยิ่งดอกเบี้ยมันสูงนานสูงมากขนาดนี้เนี่ยต้นทุนของนี้นั้นไม่ต้องพูดถึงครับได้รับผลกระทบมากแน่นอนครับซึ่งเป็นสัญญาณไม่ดีเลยครับผู้ถือหุ้นนั้นก็กังวลนะฮะและเท่านั้นยังไม่พอครับโอ้โหเพื่อนๆเห็นจุดนี้ไหมนี่แหละแชทแตกเลยนะฮะ NextEra Energy Partners หรือตัวย่อ เอ็น อี พี ครับมีอยู่ในตลาดหุ้นให้เราได้ซื้อขายกันด้วยนะครับนี่คือบริษัทในเครือของนีนะฮะมุ่งเน้นการลงทุนทางด้านพลังงานหมุนเวียนเหมือนกันนะครับพลาดผลประกอบการไตรมาสไปนะฮะและเป็นตัวเลขที่หนักหนาสาหัสเหมือนกันและพร้อมกับปรับคาดการณ์ในอนาคตลงนะครับและใช้เวลาเกินหนึ่งปีนะฮะโดยคาดการณ์กว่าที่จะเห็นตัวเลขนั้นกลับมาได้นะครับและทำไมมันถึงส่งผลกระทบกับนีได้ถึงขนาดนั้นครับเนื่องจากว่า เอ็น อี พี เนี่ยนะฮะเป็นตัวที่เอารายได้ไตรมาสเข้าให้กับบริษัทแม่ก็คือ NextEra Energy หรือ นีนั่นเองนะฮะการชะลอตัวของ เอ็น อี พี นั้นมีผลโดยตรงครับนั่นหมายความว่าเงินสดของนีนั้นจะลดลงและนีครับมีชื่อเสียงในเรื่องของการจ่ายปันผลด้วยนะครับเติบโตเป็นตัวเลขสองหลักด้วยยิวที่ประมาณเกิน สามเปอร์เซ็นต์ ก็กังวลแหละครับว่าเฮ้ยจะตัดปันผลหรือเปล่ากับวิกฤตครั้งนี้นะฮะกังวลหนักไม่หนักเพื่อนๆดูการรูดของราคานะครับจากหกสิบเจ็ดลงมาเหลือแค่สี่สิบเจ็ดเท่านั้นเองนะฮะคือ พี อี นั้นแบบลงมาอย่างน่าสนใจเลยครับและปัจจุบันนะครับจากจุดต่ำสุดนะฮะใครยังคงอยู่ในหุ้นนี้นะครับลงทุน ดี ซี เอ กันไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ได้ส่งผลแล้วนะครับหุ้นนั้นขึ้นมาประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆน่าจะได้นะครับและผมต้องขอบคุณวิกฤตครั้งนี้มากๆเลยนะครับนี่นั้นคือเป็นหนึ่งในหุ้นที่ผมอยากสะสมมากๆเลยนะฮะจากค่าเฉลี่ยหกสิบกว่าตอนนี้เนี่ยนี่ของผมนะมีค่าเฉลี่ยที่ต่ำกว่าหกสิบดอลลาร์ต่อหุ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอ้โหขอบคุณวิกฤตครั้งนี้มากๆเลยนะฮะช่วงนี้แม้ว่าผมจะไม่ได้ราคา สี่สิบเจ็ด ก็จริงนะฮะผมยินดีกับเพื่อนๆทุกท่านที่ช้อนได้ที่ สี่สิบเจ็ด นะผมได้ประมาณสัก สี่สิบแปด สี่สิบเก้าเนี่ยแหละนะครับแต่เป็นไม้ที่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างหนักเหมือนกันนะฮะเพราะผม มองราคาอย่างที่เคยอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับว่าราคายังไงก็ หกสิบ แน่นอนนะครับอ่าแล้วตอนนี้มันใกล้ที่จะถึงแล้วนะฮะถึงแม้ว่าคาดการณ์ว่าไตรมาสนั้นจะลดลงนะฮะเราไปดูไตรมาสกันหน่อยไหมครับว่าเป็นอย่างไรโอเคครับนี่คือไตรมาสของนีนะฮะมีการเติบโตบ้างหนึ่งหลักบ้างสองหลักบ้างแล้วก็ลดลงไปบ้างนะครับและยิ่งเจอวิกฤตครั้งนี้ก็ยิ่งหนักเป็นอะไรที่ไม่ถูกกันมากๆเลยนะครับกับธุรกิจที่ต้องการการเช่าพื้นที่สเกลใหญ่ๆอย่างนี้นั่นเองนะฮะ สี่พัน ล้านนะครับเราก็เติบโตนี่หว่านะฮะขึ้นมาที่ เจ็ดพัน ล้านได้ยอดไม่เห็นว่าจะลดลงเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนี่มีการเติบโตของกำไรต่อหุ้นที่ดีนะฮะ ศูนย์จุดสามเจ็ด นะครับตอนนี้เรามา ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับเกือบจะถึงหนึ่งแล้วนะฮะนั่นก็หมายความว่านีนั้นมีการจัดการที่ค่อนข้างดีนะฮะเงินปันผลนั้นก็น่าจะหายห่วงได้แล้วครับจะเห็นว่ามันก็ไม่ได้แย่อย่างที่ราคาหุ้นนั้นลดลงไปเลยนะฮะก็ทำให้ผมนั้นค่อนข้างที่จะมั่นใจหุ้นนี้เหมือนกันนะครับว่าจะสามารถเติบโตต่อไปได้นะครับพอเข้าใจธรรมชาติอยู่แล้วครับว่าต้องมีความกังวลทางด้านนี้แหละฮะโครงการหลายๆโครงการใหญ่ก็ชะลอลงไปนะครับผู้ถือหุ้นก็ไม่ชอบใจด้วยแต่ถ้าเราไปดูพอร์ตของนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขากำลังวางแผนเพื่ออนาคตจริงๆนะครับหลายโครงการนั้นน่าสนใจมากแล้วมาดูปันผลของนี้ก็ยังคงโอเคอยู่นะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดหกห้า เฉลี่ยห้าปีนั้นก็เติบโตเป็นตัวเลขสองหลักนะครับเข้าแก๊ปของพวกเราเลยแล้วก็ขึ้นปันผลติดต่อกันมา ยี่สิบแปด ปีติดแล้วนะครับถ้าใครสนใจหุ้นนี้นะฮะผมแนะนำให้ดูคลิปนี้นะครับแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจนี้มากขึ้นนะครับมีบริษัทในเครืออยู่สองบริษัทที่ทำผลงานได้ดีนะฮะหนึ่งก็คือ เอ็น อี พี ที่มีความกังวลเนี่ยแหละครับแต่อีกหนึ่งบริษัทนะครับก็คือ Florida Power and Light Company นะครับบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทย่อยของนีเช่นกันนะครับที่เน้นพื้นที่ภูมิศาสตร์ก็คือฟลอริดาเองนะครับการเติบโตของประชากรอย่างฟลอริดาการเติบโตของเศรษฐกิจณปัจจุบันนี้นะครับดีกว่านิวยอร์กอีกนะฮะและเป็นรัฐที่เขาคาดการณ์ว่าจะเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งเศรษฐกิจแล้วก็ประชากรนะฮะในเมื่อรัฐนี้เนี่ยที่นี่ถือว่าเป็นผู้เล่นใหญ่ที่สุดแล้วนะฮะมันก็จะเติบโตล้อกันไปแหละครับไม่สามารถที่จะประชากรเพิ่มขึ้นและจะจ่ายไฟน้อยลงนะฮะมันเป็นไปไม่ได้นะครับนี่นั้นเน้นฟลอริดานี่คืออันดับหนึ่งนะฮะแต่ก็สามารถที่จะจ่ายแจกไปรัฐอื่นๆได้ด้วยนะครับที่อเมริกาถ้าเรื่องของการจ่ายไฟนี่ไม่มีใครที่ใหญ่ไปกว่านี้อีกแล้วนะครับเพื่อนๆและผมยังคิดภาพไม่ออกเลยนะว่าถ้านีเจ๊งหรือว่าไม่มีนีเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างนะครับเพราะว่านี่มันครอบคลุมทั้งฟลอริดาเลยและผมเชื่อจริงๆนะฮะรัฐบาลนั้นก็มีความสัมพันธ์อันดีกับ NextEra Energy มาอย่างยาวนานนะครับผมไม่เชื่อว่ารัฐนั้นจะปล่อยให้นีนั้นล้มได้นะครับรัฐจะต้องมีการ support อย่างที่เคยทำมาแน่นอนนะครับผมก็เลยมีความมั่นใจและก็รอบนี้แหละฮะถึงได้ช้อนมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยครับตอนนี้ก็หลุดลอยเรียบร้อยแล้วครับพร้อมกับปันผลที่เก็บสะสมมาได้นะฮะอยู่ประมาณสามกว่าพร้อมด้วยหุ้นที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะใครอดทนกับหุ้นนี้ครับตอนนี้ก็น่าจะตอบแทนกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับหุ้นที่ได้รับความกังวลจากเพื่อนๆอันดับสองนะฮะ O Realty Income นั่นเองครับโอ้โหต้องบอกว่าหุ้นนี้ใครที่เป็นสายปันผลหรือใครชอบ Passive Income ที่มีเงินปันผลเข้ามาช่วยเติมพอร์ตช่วยเราสร้างรายได้ในทุกๆเดือนนะฮะก็ต้องมีเก็บกันบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะฮะแต่ว่าเหมือนกันนีเลยฮะ sideway มาอยู่ดีห ร่วงกราวเลยนะครับของ Realty Income คืออสังหาริมทรัพย์นะครับที่ปล่อยให้เช่าเน้นร้านค้าปลีกนะครับมาเช่าพื้นที่ของ O แล้ว O ก็เก็บค่าเช่ากันไปนะฮะมีกระจายไปทางด้านคาสิโนรีสอร์ท entertainment เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็เน้นในเรื่องของการค้าปลีกครับอสังหาริมทรัพย์อย่าง O เนี่ยโดนในเรื่องของเงินเฟ้อนะครับโดนในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยสูงและที่มันรูดกราวตรงนี้ครับเป็นช่วงที่ bond yield นะฮะพันธบัตรรัฐบาลสิบปีนั้นเพิ่มขึ้นสูงเรื่อยๆครับจนเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง O เนี่ยใครๆก็ทราบว่านักลงทุนนั้นเก็บเพื่อเอาปันผลนะครับโอเคราคาเติบโตก็ต้องมีบ้างแหละว่ากันไปแต่โดยหลักแล้วเนี่ยเราเก็บกันเพื่อปันผลที่จะได้รับเงินเข้ามาทุกเดือนในเมื่อหุ้นที่มีความเสี่ยงอย่าง O ครับราคาลดลงเรื่อยๆกับ bond yield ของพันธบัตรรัฐบาลที่แทบจะไร้ความเสี่ยงเลยครับให้ผลตอบแทนกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วนักลงทุนจะไปเสี่ยงทำไมนะครับเมื่อผลตอบแทนของ bond yield นั้นน่าสนใจขนาดนั้นแน่นอนครับก็ขายสิครับขายหุ้น O ทิ้งครับเพราะว่าตอนนี้ต้องอย่าลืมนะคะเฟดยังไม่ได้ออกมาให้สัญญาณดีๆเลยนะครับกลับกันครับให้สัญญาณแบบกำกวมด้วยนะครับเงินเฟ้อก็สูงขึ้นกดไม่ลงด้วยทุกอย่างครับทำให้หุ้น O นะฮะไม่สามารถที่จะรั้งนักลงทุนไว้ได้นะครับไปเก็บ bond yield กันหมดนะครับหรือไปเก็บทองเงินสดอะไรก็ว่ากันไปครับไม่เสี่ยงกับราคาที่ลดลงแบบนี้อีกแล้วครับเพราะว่ายังมองไม่เห็นสัญญาณดีๆอะไรเลยนะฮะราคานั้นร่วงลงไปแต่จุดต่ำสุดที่สี่สิบห้าเหรียญต่อหุ้นครับโอ้โหแชทแตกนะฮะอีกแล้วนะครับผมก็ให้กำลังใจกันไปครับหุ้น O ตามแนวโน้มตามหน้าเสือครับตามสถานการณ์จริงครับและปัจจุบันครับก็ได้ฟื้นขึ้นมาเกือบจะแตะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะด้วยปันผลประมาณ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเข้าตอนนี้นะแต่ณตรงจุดนี้นะครับโอ้โหเพราะเราเก็บปันผลกันมันเลยอะเพราะว่ามันเกิน หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะช่วงที่ต่ำกว่า ห้าสิบ เนี่ยผมถือว่าเป็นนาทีทองเลยเพราะว่าก็เก็บหุ้น O มาโดยตลอดนะฮะค่าเฉลี่ยของผมก็ประมาณ หกสิบ เศษๆนะครับได้ไม้ตรงนี้มาเนี่ยตอนนี้ค่าเฉลี่ยผมกำลังจะ ห้าสิบเก้า แล้วราคานั้นก็ใกล้จะหลุดดอยแล้วทำไมถึงมั่นใจหุ้น O นะครับก็เพราะเราไปดูพื้นฐาน O มันยังดีอยู่เลยเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูรายได้โดยภาพรวมของ O ก่อนนะครับว่าหุ้นนี้นั้นแข็งแกร่งแม้ว่าจะมีการจ่ายปันผลทุกเดือน สองพันสิบสาม ครับ เจ็ดสี่แปด ยอดขายปัจจุบันนะครับของปีนี้โดยประมาณนะฮะ สามพันแปดร้อย นะครับผมมีการเติบโตโดยตลอดนะฮะไม่มีปีไหนที่เติบโตลดลงเลยนะครับเพื่อนๆผ่านมาหลายวิกฤตนะครับเอาไม่ลงนะฮะแม้กับวิกฤตการเงินแบบนี้ก็ตามครับมาดูในส่วนของไตรมาสนะครับโอนั้นไม่เคยเติบโตติดลบเลยนะฮะเพื่อนๆจะเห็นว่าโอเคสองหลักบ้างหลักเดียวบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่เคยติดลบนะฮะและนี่ครับเราจะไปขายทำไมครับจากสามร้อยล้านนะครับตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะแตะพันล้านแล้วนะฮะวิกฤตการเงินแต่ยอดไม่ได้ลดลงเลยนะครับและยังคงเหลือเก็บเป็นอัตราหนึ่งดอลลาร์ต่อหุ้นด้วยแล้วก็เติบโตกันมาจาก ศูนย์จุดเจ็ดสาม เป็นหนึ่งดอลลาร์ต่อหุ้นนะครับแล้วก็ยังคงเติบโตเป็นตัวเลขสองหลักในวิกฤตแบบนี้นะฮะพื้นฐานก็ยังคงดีอยู่ครับผมก็เลยไม่ขายนะครับและมาถึงหุ้นที่ต้องบอกว่าตามความรู้สึกของผมนะครับผมตอบคำถามกับเพื่อนๆหุ้นนี้เยอะที่สุดเลยนะครับ ต้องให้กำลังใจกันแบบหนักๆเลยแหละ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าเชียร์ออกนอกหน้านะครับ ผมก็พูดไปตามหน้าเสื่ออย่างที่ว่านะฮะ ใครจะลงทุน ดี ซี เอ ต่อไปก็อันนั้นแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ผมก็จะบอกตามที่ผมคิดจริงๆนะครับ ลงทุนจริงๆ นั่นก็คือ Enphase Energy นั่นเองครับ อี เอ็น พี เอช นะฮะ อันนี้ราคาลงมาแบบน่ากลัวมากๆเลยครับ Enphase Energy ครับ เป็นหุ้นโซลาร์เซลล์นะฮะ แล้วก็เก่งทางด้าน Micro Inverter นะครับ มี solution การจัดการพลังงานมากมายนะฮะ แล้วก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่คาดว่าจะเป็นเทรนด์ของโลกด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นการประหยัดพลังงาน แล้วก็เป็นพลังงานสะอาดด้วยครับ มียอดทั้งสหรัฐแล้วก็ต่างประเทศนะฮะทำไม Enphase ถึงลดลงมาขนาดนี้นะครับ ผมพูดปัจจัยรวมไปทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ต้องถามเพื่อนๆก่อนว่าเพื่อนๆติดโซลาร์เซลล์เนี่ยเพื่ออะไร เพื่อประหยัดเงินถูกไหมครับ แต่ว่าวิกฤตดอกเบี้ยสูงขนาดนี้ถ้าเพื่อนๆติดโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ใช่ว่าติดง่ายๆนะฮะ ที่อเมริกาก็จะต้องมีการไปขอกู้ด้วยนะครับ แล้วขอกู้เนี่ยมันก็มีอัตราดอกเบี้ยไงครับ อัตราดอกเบี้ยสูงนะครับ คิดไปคิดมา เอ้ยมัน safe จริงหรือเปล่า หรือว่าเราไม่ต้องติดจะ safe กว่า เพราะว่ามันเหมือนเป็นชนะติดหลังที่มันต้องจ่ายอัตราดอกเบี้ยสูงยาวแบบนี้ไปเลยนะฮะ และเราไม่รู้ว่าดอกเบี้ยมันจะสูงไปได้อีกเท่าไหร่ ไปไปมาๆครับ ไม่ติดดีกว่า หรือแม้แต่เศรษฐกิจแบบนี้ครับ ชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่แล้ว จะมานั่งติดให้มันมีภาระใหม่ทำไม ถูกไหม นี่คือเหตุผลแรกนะครับ อัตราดอกเบี้ยสูงนานไม่เป็นผลดีกับ Enphase ในระยะยาวจริงๆนะครับ อย่างที่สองครับ Enphase มียอดที่เยอะมากๆจากรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ ที่รัฐแคลิฟอร์เนียนั้นจะมีนโยบายสนับสนุนที่เรียกว่า เอ็ม นะครับ เอ็น อี เอ็ม แรกๆก็มาดีนะครับ คาดว่านโยบายสนับสนุนเนี่ยจะมีผลประโยชน์ที่เข้าทางผู้บริโภคมากขึ้นไปๆมาๆนักลงทุนชักไม่แน่ใจแล้วครับ เพราะว่ารัฐบาลนั้นเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้สนใจการสนับสนุนแบบนี้เท่าไหร่นะครับ และก็ไม่มีนโยบายอื่นมาช่วยสนับสนุนต่อเนื่องด้วยนะฮะ เครดิตภาษีของรัฐบาลกลางที่ให้หักค่าใช้จ่ายในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี้ก็จะลดลงในปีต่อๆไปด้วยนะครับ เอาพูดง่ายๆนะฮะ การสนับสนุนนี้มันมีข้อจำกัดครับ แล้วก็ยังไม่มีอะไรที่มันอัปเกรดอัปเดตให้มันเข้าทาง Enphase มากขึ้นเลย นักลงทุนก็ไม่สามารถที่จะวางใจในการสนับสนุนตัวนี้ได้นะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ มันก็คือการพลาดเป้าของ Enphase นั่นเอง ก่อนหน้าที่หุ้นจะลดลงขนาดนี้นะครับ Enphase นั้นถือว่าเป็นหุ้นที่ทำกำไรให้ผู้ถือหุ้นได้ดีมาโดยตลอดหลายปีนะครับ และเป็นหุ้นที่พลาดไตรมาสยากมากๆนะครับ เพื่อนๆจะเห็นมีแต่ตัวเขียวนะฮะแบบนี้ และในที่สุดก็พลาดมาสองไตรมาสติดต่อกันแล้วนะครับ และนี่ก็คือติดลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่แหละครับก็เป็นเหตุผลทำให้หุ้น Enphase นั้นลดลงเรื่อยๆนะฮะ ความเชื่อมั่นนั้นหดหายหมดครับ และเป็นการคาดการณ์ของฝ่ายบริหารที่คลาดเคลื่อนด้วยนะฮะ เพราะคิดว่าไตรมาสนี้เนี่ยจะเป็นไตรมาสที่ถึงจุดที่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ฝ่ายบริหารออกมาบอกในไตรมาสนี้นะครับว่าคิดว่าเราจะต้องรออีกประมาณสองไตรมาสครับกว่าที่จะเห็นสัญญาณดีๆของการฟื้นตัวนะฮะ ก็เป็นอะไรที่เลื่อนออกไปอีกครับ ผู้ถือหุ้นเติบโตแบบนี้นะฮะที่ไม่มีปันผลจะรอไหมล่ะครับ ก็ไม่รอสิครับ ขายหุ้นออกกันเต็มที่เลยฮะ ทำให้หุ้นนั้นร่วงลงไปถึง เจ็ด สิบสาม เหรียญเลยนะฮะแต่ว่าเฟดนั้นออกมาให้แผนการลดอัตราดอกเบี้ยแล้วนะครับก็มีสัญญาณดีๆนะครับทำให้ Enphase นั้นขึ้นมาได้นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณเกือบสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเพื่อนๆใครที่ช้อนไม้ตรงจุดต่ำสุดนั้นก็น่าจะกำไรกันหมดแล้วแต่ก็อย่าลืมนะครับว่ามันก็ยังไม่ถึงจุดสิ้นสุดนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าไตรมาสมันก็ยังไม่ได้เห็นเลยนะครับราคานี้ก็เป็นราคาที่เรายังไม่ได้เห็นไตรมาสกันด้วยซ้ำนะครับต้องเรียนกันตามตรงแต่ว่าหุ้นก็มีการปรับตัวฟื้นขึ้นมาได้แล้วนะครับตอนแรกนั้นน่ะไม้แบบนี้นะฮะเป็น พี อี ที่ต่ำกว่า สามสิบ ด้วยนะครับถือว่าน่าลงทุนอยู่เหมือนกันเพราะว่า Enphase นั้นแต่ก่อนนั้นเป็นหุ้นที่มี พี อี แพงมากนะครับนี่คือตลาดเขาช่วยแล้วใครได้ช้อนก็คิดว่าน่าจะชนะราคาในอนาคตได้นะฮะช่วงนี้คือผมมองว่า Enphase นี่ก็ยังเป็นผู้เล่นหลักในตลาดนะฮะไม่สามารถที่จะขีดชื่อ Enphase นั้นออกไปได้นะครับเป็นบริษัทที่มีเทคโนโลยีนะฮะ Micro Inverter ยังคงออกโมเดลใหม่ๆนะครับยังคงลุยตลาดยุโรปต่อเนื่องครับยังคงมียอดในสหรัฐที่คาดว่าจะเติบโตต่อเนื่องในอนาคตด้วยนะครับรอบนี้กลับมาอเมริกานะครับซานฟรานซิสโกนะฮะแล้วก็รอบนอกนะครับที่ผมอยู่นั้นยังไม่มีบ้านที่ติดโซลาร์เซลล์เยอะเลยนะครับผมยังเห็นว่าโอ้โหช่องว่างอนาคตสำหรับ Enphase ในรัฐแคลิฟอร์เนียที่เขาเก่งที่สุดนะครับยังมีได้อีกเยอะเลยนะฮะแม้ว่าจะมีคู่แข่งเยอะมากขึ้นก็ตามนะครับแต่ผมคิดว่ายังมีช่องว่างให้ระดับ Enphase นั้นเติบโตต่อเนื่องไปได้นะครับหุ้นนี้นั้นไตรมาสลดลงจริงนะครับแต่ Enphase นั้นมีอัตรากำไรขั้นต้นที่ดีมากนะครับและก็มีกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งครับบวกกับแนวโน้มพลังงานสะอาดนะฮะบวกกับเทคโนโลยีของเขาเองผมเลยมั่นใจว่าจะสามารถลงทุนต่อไปได้นะครับลงมาก็ ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เนี่ยพอร์ตหลักครับก็มีค่าเฉลี่ยที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นๆนะฮะอ่าใกล้จะหลุดดอยแล้วครับแต่สำหรับพอร์ตช่องนะครับก็ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่านะครับก็ติดตามกันไปยาวๆนะครับว่าจะฟื้นขึ้นมาได้เมื่อไหร่หรือว่าจะกลับตัวลงไปอีกนะครับนี่แหละครับก็คือหกหุ้นนะฮะที่ผมได้รับความกังวลสูงสุดจากเพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันนะครับก็ให้กำลังใจกันไปนะครับและหุ้นขึ้นมาเราก็ต้องยินดีด้วยกันนะครับเพราะว่าเราก็ผ่านกันมาด้วยกันครับไม่ได้ง่ายๆครับสามารถที่จะอดทน ดี ซี เอ มาได้เรื่อยๆครับมันจะต้องมีความเชื่อจะต้องมีความรู้ด้วยนะครับก็ยินดีกับทุกท่านนะครับสำหรับไม้ที่ช้อนจุดต่ำสุดกันไปกำไรกันทั้งหมดแล้วนะครับแต่เพื่อนๆครับวิกฤตมันยังไม่จบนะฮะผมไม่ได้หมายความว่าหุ้นนั้นจะขึ้นไปโดยไม่ลงแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรแน่นอนนะครับแม้ว่าเฟดจะออกมาให้แผนเรื่องอัตราการปรับลดดอกเบี้ยแล้วนะครับแต่เขาก็ยังมีในวงเล็บครับว่าสถานการณ์นั้นสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับข้อมูลเศรษฐกิจณเวลานั้นๆนะครับนะวิกฤตยังไม่จบนะครับรอดูกันไปยาวๆนะครับเราก็ต้องเอามาคุยกันครับเพราะวิกฤตครั้งนี้มันก็สอนในเรื่องของการลงทุนให้เราได้เป็นอย่างดีนะครับว่าหุ้นพื้นฐานดีครับสามารถที่จะลดลงไปได้แน่นอนครับถ้ามีวิกฤตที่เข้ามามีผลกระทบกับหุ้นโดยตรงนะฮะนักลงทุนนั้นไม่ได้ที่จะรอได้ทุกคนนะครับแต่สำหรับใครที่เชื่อมั่นในพื้นฐานหุ้นเชื่อมั่นในการวิเคราะห์ของตัวเองนะครับแล้วก็ แนวโน้มอนาคตของหุ้นนั้นๆที่ดี ความสำคัญของหุ้นนั้นๆต่อโลกต่อคนทั้งประเทศอะไรแบบนี้นะครับ ดี ซี เอ มาเรื่อยๆครับ วิกฤตรอบนี้จะให้เพื่อนๆนั้นมีค่าเฉลี่ยที่ลดลงกับจำนวนหุ้นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ และเมื่อหุ้นมันฟื้นกลับมาได้นะครับ สมมุติว่าฟื้นกลับมาได้หมดแล้วครับ จะเห็นว่าเฮ้ยหุ้นนี้เราได้กำไรเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเรามีค่าเฉลี่ยที่ลดลง และด้วยจำนวนหุ้นที่มันเพิ่มมากขึ้น เมื่อจำนวนหุ้นเพิ่มขึ้น ก็จะเป็นการคูณกำไรที่เพิ่มขึ้นในระยะยาวนะครับ และเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ในเมื่อเพื่อนๆมีค่าเฉลี่ยที่ลดต่ำลงนะครับ เท่ากับว่าในหุ้นนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะมีภูมิต้านทานในหุ้นนั้นพอสมควรเลยนะครับ อย่างเช่นว่า Enphase นะฮะ ถ้าไม่มีวิกฤตรอบนี้เนี่ยผมจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ครับ ณ ตอนนี้ผมมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ เจอวิกฤตรอบหน้าหรือความกังวลครั้งต่อไปนะครับ หุ้นลดลงมาประมาณจุดต่ำสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ ถ้าผมไม่เคย ดี ซี เอ หุ้นนี้มาเลยนะฮะ ผมขาดทุนแน่นอนนะฮะ เนื่องจากว่าผมมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อย แต่ถ้าผมมีการ ดี ซี เอ อย่างที่บอกนะครับ ค่าเฉลี่ยลดลงมาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ลงมา หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ไม่ถึง เห็นไหมครับว่าผมจะมีภูมิต้านทานในหุ้นนั้นเพิ่มมากขึ้นแล้วครับ และผมเก็บหุ้นนี้ในระยะยาวนะฮะ ถ้าหุ้นที่ดีมีศักยภาพนะครับ ต่อไปนั้นเจอวิกฤตราคานั้นก็อาจจะไม่ได้ลดลงมาต่ำถึงจุดณราคานี้ก็เป็นไปได้นะครับ ก็หมายความว่ามีจุดต่ำสุดของตัวเอง แต่ก็ไม่ถึงกับจุดต่ำสุดในวิกฤตรอบก่อนๆนี่แหละครับ มันคือในอีกแง่มุมนะครับของการที่ว่าไม่ได้ขายขาดทุนหรือว่าไม่ได้ขายแล้วเพื่อที่จะมาเข้าใหม่นะครับ แต่ละคนก็มีแผนแตกต่างกันไปนะครับ แต่ผมจะเผยในวิธีการลงทุนที่มันง่ายๆนะครับ ก็คือการ ดี ซี เอ มาเรื่อยๆนะครับ ในหุ้นที่มีพื้นฐานดี อนาคตดีนะครับ ไม่มีหุ้นไหนที่ไม่มีความเสี่ยงครับ เราอาจจะวิเคราะห์ผิดก็ได้ครับ นั่นมันคือความเสี่ยงนะฮะ แต่ตลาดหุ้นมีความเสี่ยงอยู่แล้วครับเพื่อนๆ ไม่เสี่ยงเลยนั้นก็เป็นอะไรที่แย่มากกว่านะครับ ถึงจะเสี่ยงแล้วก็มาเสี่ยงกับหุ้นที่มีพื้นฐานดีอะไรแบบนี้นะฮะ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าในระยะยาวนะครับใครถนัดแบบไหนก็ตามนั้นได้เลยนะครับ ใครที่คิดว่าไม่น่าขายออกไปเลยก็ถือว่าเป็นบทเรียนเราได้ครับ ค่อยๆศึกษาไปได้ครับ วันหน้ายังมีนะฮะ หวังว่าทั้งสอง part นี้นะฮะ จะสร้างประโยชน์จะสร้างไอเดียการลงทุนให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ